สวัสดีครับพบกับแอดป๊อกจัดสเปคคอมกันครับวันนี้แอดป๊อกก็จะพามาดูคอมตู้ปลาผมแต่งเต็มนะครับจัดสเปคคอมในช่วงที่แรมราคาขึ้นนะครับผมบอกได้ว่าขึ้นแบบบ้าคลั่งบ้าระห่ำมากนะจากประมาณ 3,000 ตอนนี้ก็อยู่สัก 5,000 6,000 up ไปแล้วนะครับใครที่เตรียมจะประกอบคอมก็ต้องเตรียมงบเผื่อไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะแต่ถึงแม้ว่าราคาแรมจะสูงเพียงใดนะครับเกมเมอร์ก็สู้ อย่างไม่ย่อท้อแน่นอนนะผมก็สั่งประกอบคอมนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่าคอมเครื่องเนี้ยใช้สเปคคอมอะไรบ้างแต่งยังไงบ้างเนาะตัว CPU ก็ผมก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะผมกับ Ryzen 5 7500F นะครับ6 Core 12 thread cache ขนาดใหญ่ที่น่าจะสักประมาณเท่าไหร่32ป่ะ38นะครับช่วยการทำ frame rate เนี่ยได้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การทำงาน multitasking ทำงานหลายหน้าจอทำงานได้อย่างดีนะครับจับคู่กับ การ์ดจอผม 5060นะลูกค้าบอกว่าอยากได้ธีมขาวชมพูนะตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเป็นตัว ASUS ตัวนี้เลย AYW นะครับตัวนี้ ต่อ Wi-Fi Bluetooth ได้ในตัวนะครับแล้วดูดิกล่องโคตรสวยนะครับอ่ะต่อมาครับชุดน้ำมีหน้าจอ3ตอนแบบนี้เลยสวยๆเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในนะครับโอเคในส่วนของแรมครับก็จะเป็นแรม32 กิกบัส5,200นะครับสีขาวล้วน M2 ก็ความจุ 1,000 กิกนะครับนี่ Gen 5 เลยอ่านเขียนไวมาก 7,100 เมกะไบต์ต่อวินะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งเอาละเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องคอมวันนี้กันเลยมาแล้วครับในส่วนของเครื่องคอมนะก็เป็นเคสคอมมีหน้าจอนะครับสวยๆแบบนี้เลยนี่สามารถเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนวิดีโอได้ตามใจชอบเลยแนะนำให้ใช้คู่กับโปรแกรม Wallpaper Engine นะครับจะสามารถบริหารจัดการภาพได้ดีกว่านี่ครับหน้าจอจะเป็นแบบนี้เลยครับเปลี่ยนรูปภาพได้เอาวิดีโอมาใส่ได้ผ่านโปรแกรม Wallpaper Engine นะครับด้านหน้า มีกระจกนะครับมองเห็นทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับเป็นไง สวยงามมากๆเลยเครื่องนี้นะครับก็มีสายแต่ง RGB นะครับอันนี้ก็จะเป็นงบหลักร้อยนะโหมดไฟไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็สามารถทำให้คอมของเราเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นได้ ในส่วนของพัดลมนะครับก็จะเป็นดูดลมเย็นจากภายนอกครับผมเข้ามา เป่าข้างในตัวเครื่องนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะเป็นเป่าลมเย็นเข้ามาภายในนะครับแล้วก็ดูดออก4ตัวนะผม1 2 3 4ก็คือดูดออกนะครับนี่ก็เป็นการวางทิศทางลมของเครื่องคอมเครื่องนี้นะในส่วนของไฟหม้อน้ำนะครับก็จะเป็นพัดลมขีดๆแบบนี้เลยนี่ ต่อมาในส่วนของตัว sink เมนบอร์ดนะครับนี่สวยๆเลย sink ขนาดใหญ่นะครับเมนบอร์ดตัวนี้ใส่แรมได้4แถวนะครับแต่ก็เพียงพอนะครับ32 กิกเนี่ยก็ใช้งานได้ยาวๆเลยแล้วก็ M2 ก็ใส่ได้อีก1ตำแหน่งนะครับแล้วก็มี sink ระบายความร้อน M.2 ด้วยนี่ด้านล่างก็ประกอบเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลย อยากให้ลงเกมลงโปรแกรมอะไรบอกได้นะครับ ของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งประกอบจะส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางครับเป็นไงสวยๆเลยครับผมอยากได้คอมตู้ปลาหรือว่าคอมอื่นๆนะครับมีเคสให้เลือกหลาก หลายเนาะในส่วนด้านบนนะครับก็จะมี USB 2 ช่องนะครับแล้วก็ปุ่มเสียบไมค์หูฟัง combo audio jack นะครับปุ่ม reset ต่างๆฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับนี่ก็พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วเนาะช่วงนี้ใครจะประกอบคอมก็รีบตัดสินใจนะครับก่อนแรมเนี่ยจะราคาไปขึ้นมากกว่านี้นะครับแล้วก็ลามไปถึงพวก SSD ลามไปถึงการ์ดจอนะครับน่าจะต้นปีราคาน่าจะขึ้นพอสมควรเลยนะครับใครกำลังตัดสินใจอยากประกอบคอมอยากจะอัปเกรดคอมก็รีบตัดสินใจกันได้แล้วนะครับก่อนที่ราคาเนี่ยมันจะ to the moon ไปมากกว่านี้นะครับถ้าใครสนใจสั่งประกอบคอมสั่งโน้ตบุ๊กนะครับก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะผมไลน์ก็อยู่ข้างใต้คลิปนะครับหรือว่าจะดูรีวิวตามช่องทางต่างๆนะครับพิมพ์คำว่า adpok จัดสเปคคอมก็เจอแล้วนะครับโอเคครั้งหน้า adpok จะพามาดูคอม เครื่องไหนนะครับก็ฝากไลค์แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับ